อริยบุคคลจะปฏิบัติตามสิ่งที่พระศาสดาบัญญัติ พระสัมมาสัมพุทธะบัญญัติให้ภิกขุฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียว สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกขุทั้งหลายถึงประโยชน์ของการฉันอาหารมื้อเดียว และบัญญัติให้ภิกขุฉันอาหารมื้อเดียวเพื่อความเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคเบาบางกายเบามีกำลังและอยู่สำราญ ซึ่งพระภัททาลิได้แย้งว่าตนเองทำไม่ได้ พระผู้มีพระภาคจึงอนุญาตให้พระภัททาลิ สามารถนำอาหารที่ได้จากการรับนิมนต์กลับมาฉันต่ออีกมื้อหนึ่งได้ ซึ่งพระภัททาลิก็ได้แย้งว่าตนเองทำไม่ได้อีก จากนั้นพระภัททาลิก็ไม่กล้าพบหน้าพระผู้มีพระภาคจนตลอดสามเดือน จนกระทั่งถึงฤดูทำจีวร ภิกขุทั้งหลายได้ตักเตือนพระภัททาลิถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม พระภัททาลิจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โทษได้ครอบงำข้าพระองค์ผู้เป็นคนพาลเป็นคนหลงไม่ฉลาด ซึ่งได้ประกาศความไม่อุตสาหะขึ้นแล้ว ในเมื่อพระผู้มีพระภาคกำลังทรงบัญญัติสิกขาบท ในเมื่อภิกขุสงฆ์สมาทานอยู่ซึ่งสิกขา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับโทษของข้าพระองค์นั้นโดยความเป็นโทษเพื่อความสำรวมระวังต่อไปเถิด ภัททาลิเราขอเตือน โทษได้ครอบงำเธอผู้เป็นคนพาลเป็นคนหลงไม่ฉลาด ซึ่งได้ประกาศความอุตสาหะขึ้นแล้ว ในเมื่อเรากำลังจะบัญญัติสิกขาบท ในเมื่อภิกขุสงฆ์กำลังสมทานอยู่ซึ่งสิกขา ภัททาลิเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นอริยบุคคลชื่ออุภโตภาควิมุตติ เราพึงกล่าวแก่ภิกขุอย่างนี้ว่า มาเถิดภิกขุ เราจะก้าวไปในหล่มดังนี้ ภิกขุนั้นพึงก้าวไปหรือพึงน้อมกายไปด้วยอาการอื่น หรือพึงกล่าวปฏิเสธบ้างหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า ภัททาลิเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นอริยบุคคลชื่อปัญญาวิมุตติ เป็นอริยบุคคลชื่อกายสักขี เป็นอริยบุคคลชื่อทิฏฐิปัตตะ เป็นอริยบุคคลชื่อสัทธาวิมุตติ เป็นอริยบุคคลชื่อธรรมานุสารี เป็นอริยบุคคลชื่อสัทธานุสารี เราพึงกล่าวกับภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า มาเถิดภิกขุ เราจะก้าวไปในหล่มดังนี้ ภิกขุนั้นพึงก้าวไปหรือพึงน้อมกายไปด้วยอาการอื่น หรือพึงกล่าวปฏิเสธบ้างหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า ภัททาลิ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ในสมัยนั้น เธอเป็นพระอริยบุคคลชื่อว่าอุภโตภาควิมุตติ ปัญญาวิมุตติ กายสักขี ทิฏฐิปัตตะ สัทธาวิมุตติ ธรรมานุสารี หรือสัทธานุสารีบ้างหรือหนอ มิได้เป็นเลยพระเจ้าข้า ภัททาลิ ในสมัยนั้น เธอยังเป็นคนว่าง คนเปล่า คนผิด มิใช่หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โทษได้ครอบงำข้าพระองค์ ผู้เป็นคนพาล เป็นคนหลง ไม่ฉลาด ซึ่งได้ประกาศความไม่อุตสาหะขึ้นแล้ว ในเมื่อพระผู้มีพระภาคกำลังทรงบัญญัติสิกขาบท ในเมื่อภิกขุสงฆ์กำลังสมทานอยู่ซึ่งสิกขา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับโทษของข้าพระองค์นั้นโดยความเป็นโทษ เพื่อความสำรวมระวังต่อไปเถิด ภัททาลิ เราขอเตือน โทษได้ครอบงำเธอผู้เป็นคนพาล เป็นคนหลง ไม่ฉลาด ซึ่งได้ประกาศความไม่อุตสาหะขึ้นแล้ว ในเมื่อเรากำลังบัญญัติสิกขาบท ในเมื่อภิกขุสงฆ์กำลังสมทานอยู่ซึ่งสิกขา แต่เพราะเธอเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรม เราจึงรับโทษของเธอนั้น ข้อที่บุคคลเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรม ถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น